หลานของใบป้อนอาลี นะครับ ก็ มาฮัด ทองห้าบาท นี่เนาะ แล้วก็เงินหนึ่งแสน แล้วก็เงินอีกห้าหมื่นนี้เป็นค่าเสื้อผ้าค่า เลี้ยง แล้วก็ใน วันแต่งจะทำแหวนให้วง เนาะก็เดี๋ยวก็จะให้ ทางพ่อเจ้าบ่าวช่วยวัดนิ้วให้ด้วยนะครับ แล้วก็วันจะเอายังไงก็ ลงว่ากันจะเอาวันไหนจะแต่งวันไหน
วันแต่ง
อันนี้ยินดีนะ
เดี๋ยวที่ถามมันจบ
แล้วแล้วเรายินดีไหมที่เขาเสนอมาให้ ไปไปถามไปถามผู้หญิงที่ในบ้านอ่ะ
ดีไหมอะไรไหม
คนเดียวคนเดียวจบแล้ว
คนเดียวจบเขาให้อนุญาตใช่ไหม
พูดดังๆนะสิ
โอเคครับ
การทำด้วยอะไรนะครับ ความสุขต่อเราสุบฮานะฮูวะตะอาลาหมายถึงสิ่งที่ทางเจ้าบ่าวนะเต็มใจให้กับทางเรา แต่มีค่าสูงกว่านี้หรือต่ำกว่านี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ
เอาวันละ
เราก็ ลองดูที่จะเอา
เมื่อกี้เขาถามเขาบอกว่า อีกเดือนก็อีกเจ็ดวันจะตรงกับวันอาทิตย์พอดีวันอาทิตย์ตรงนี้ที่นี่มันถนนนี่จะหยุดหมดจะใช้ หรือจะเอาหรือจะเอาก่อนไปในเดือนมันไม่ได้แต่จะมีเดือนเดือนก็อีกอีกเจ็ดวัน
คือ คือก็คือมันก็ใกล้เคียงกับที่เราตั้งใจว่าสักเดือนหนึ่งใช่ไหมแต่ว่าก็จะดูความสะดวกทางนี้เป็นหลักว่าทางนี้พร้อมยังไง
จะตรงวันที่เจ็ดใช่ไหม
คือในใน ในวันในวันที่เราเลือกครับ ในวันที่เราเลือกที่สะดวกที่สุดอ่ะมันจะตรงกับวันอาทิตย์เท่านั้น ครับเพราะว่า สถานที่ที่เราจะใช้เนี่ยมันจะหยุดมันจะอำนวยความสะดวก
เฮ้ยปฏิทินมีไหมล่ะมาดูเลยดิ เดือนบวชมันสิบเอ็ดสิงหานี่เดือนบวชสิบเอ็ดสิงหา
เออเอาไปทางการเลยเราก็จะได้สะดวก
นาก่อนไม่ได้
ดูไว้แล้ว
ยังยัง
สิงหานี่นะ
สองสิงหา
เลยสองเดือนกว่าถึงบวชอ่ะ
ในในขณะเดียวกันก็ปรึกษากันได้นะครับเพราะนี่คือทั้งสองฝ่าย ตามที่เราตั้งใจมาตอนแรกอ่ะ
ถือบวชนะ
คือประมาณกี่เดือนครับ
ประมาณเดือน
ประมาณหนึ่งเดือน
ครับผม
ยี่สิบ
ในในส่วนที่เราตั้งไว้คือวันหนึ่งเดือนก็คือประมาณวันที่ยี่สิบถ้าตรงกับวันอาทิตย์ถูกไหมครับ วันยี่สิบตรงกับวันอาทิตย์
โดยประมาณ
นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราขอความกรุณาสักนิดเพิ่มอีกสักเจ็ดวันคงไม่ลำบากเกินไปมั้งครับก็เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ด
โอเคเนาะ
นะครับ
ได้ไหมครับ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดตรงวันที่
ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์ครับ
เป็นเป็นวันอาทิตย์เหมือนกันครับ
วันอาทิตย์เหมือนกันที่ที่ยี่สิบเจ็ด
มิถุนา
มิถุนาครับ
ตรงวันพระไหม
ไม่ตรงอะไร วันที่ยี่สิบก็ก็ก็ไม่ตรง
เดือนหน้าวันอาทิตย์ไม่ตรงวันพระทุกวัน
ไม่ตรง
ไม่รู้เห็นยาซีบอกให้ตรงวันพระว่ะ
นี่เชื่อแท้เลยเนี่ย
ให้ตรงวันพระไม่พูดได้
เอา เนี่ยพวก
อินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ครับ